ไงไงไงทุกคนฮันแน่ เห็นหน้าปกคิดว่าผมจะแต่งอีกละสิ ก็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 ใช่อยู่หรอกเออแต่ก็ใช่อ่ะเออเฮียที่จริงว่าจะไม่ทำคลิปนี้นะแต่ว่า ดูนี่ นั่นแหละคือสาเหตุอืม ถ้าใครอ่านไม่ทันก็ อ่าไปเลื่อนดูแล้วก็หยุดคลิปวิดีโอเพื่ออ่านก็ได้ครับผมอืม นั่นแหละ ก็เลย ทำคลิปนี้ขึ้นมาอืม <laughs> งั้นถ้าเป็นการเสียเวลาไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่า Let's go ฮชิวเป็นไงบ้างครับสนุกไหมเอ่ย <laughs> เออเราเล่นเราเล่นเราเล่นอ่าจริงจังละจริงจังละเออ
อย่างฉันน่ะ มันก็เป็นอะไรไปไม่ได้ นอกซะจาก ตัวปัญหาอยู่แล้วนี่นา หืม
เออ ถ้างั้น ขออนุญาต ผมขอถามท่านกลับบ้างนะครับ
หืม เกรซ
แล้วก็ตัดจบแบบละครไทย ขอบคุณที่ดูมาถึงตรงนี้กันด้วยนะครับผม
กำลังไปค่ะ เอ่อ จะสั่งอะไรเหรอคะ อ๋อ ค่ะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ กาแฟที่สั่งได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ กาแฟที่สั่งนะคะ ทานให้อร่อยนะคะ เอ๋ ให้ร่ายมนต์เหรอคะ ก็ ก็ได้ค่ะ โมย โมย คิว ขอตัวก่อนนะคะ มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าคะ อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง เอ๋ จริงเหรอคะ เหมือนตรงไหนเหรอคะ เอ๋ จริงเหรอคะ ขอโทษนะคะ ทางร้านของเรามีกฎที่เข้มงวดนะคะ โอเค ไม่เป็นไรค่ะ ชื่อเหรอคะ เอ่อ ชื่อพิงค่ะ อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ ขอโทษนะคะ คงไม่ได้หรอกค่ะ อืม ฉันน่ะ เป็นผู้ชายนะ ที่นี่น่ะก็บอกอยู่ว่าคาเฟ่แต่งหญิง ก็ต้องเป็นผู้ชายอยู่แล้วสิ เอ๋ เอาจริงดิ ก็ขอบคุณแล้วกันนะคะที่ชม ได้สิคะ เล่ามาได้เลยค่ะ ไม่อยากจะโม้หรอกนะ แต่ฉันน่ะมีประสบการณ์เรื่องให้คำปรึกษามากเลยนะ อืม ขนาดนี้แล้วยังไม่เข้าใจอีกเหรอ ฉันมีเคค่ะ เค ก็ ก็ไอ้นั่นนั่นแหละ ไอ้นั่นไง อย่าให้ฉันได้เรียกชื่อมัน ถ้าติดเหลืองขึ้นมา ก็ชิบหายกันพอดี นั่นแหละค่ะ เป็นคนภาคเหนือค่ะ หรือเรียกอีกอย่างคือคนอีสานนะคะ แล้วโตเด้ เป็นคนภาคใดนี่ ภาคกลาง อ๋อ เป็นจั่งซี้นี่เอง ฟังอีสานบ่ฮู้เรื่องบ่นี่ โอเค งั้นพูดภาษากลางดีกว่านะคะ ก็ได้ค่ะ คุณไม่ออกไปเล่นสงกรานต์หรอคะ ทำไมเหรอคะ งั้นเหรอคะ ก็จริงนะคะ แต่ว่านะ ช่วงปี สองพันยี่สิบ สงกรานต์สนุกมากเลยนะ ใช่แล้วละ สงกรานต์น่ะ ไม่ว่าจะปีไหนๆ ก็สนุกเหมือนกัน แต่การที่ได้ใช้เวลาร่วมกับครอบครัวหรือคนสำคัญ เป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากนะคะ ช่องอะไรนะคะ ช่อง BassNumber four รู้จักอยู่นะคะ เป็นช่องที่ปัญญาอ่อนมากเลยนะคะ อย่าไปกดติดตามซะล่ะ ช่องปัญญาอ่อน ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ฉันขอตัวนะคะ เอ๋ มีอะไรอีกเหรอคะ รีบพูดมาค่ะ ฉันไม่มีเวลาว่างขนาดนั้นหรอกนะคะ เอ๋ หมายความว่า ถึงจะเป็นผู้ชายก็ไม่เกี่ยงหรอคะ ถึงจะมีเคก็ตามหรอคะ เอ๋ โรคจิตปะเนี่ย อย่าบอกนะว่าเป็นพวกชอบไม้ป่าเดียวกัน อ๋อ ล้อเล่นนี่เอง จะยอมเชื่อก็แล้วกัน อ๋อ แล้วไปค่ะ งั้นฉันขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ อ๋อ ถ้าเป็นเรื่องนั้น ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ งั้นขอตัวก่อนนะคะ
ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้เลยนะครับผม แล้วก็ขอบคุณ วิกผมแล้วก็สถานที่จากคุณซินดี้ด้วยนะครับผม
ค่ะไม่เป็นไรเพื่อนกันช่วยกันเนาะ
โอเคครับผมแล้วก็ขอบคุณชุดเมดที่ นั่นแหละจาก คุณเอเดียนด้วยนะครับผมอ่า ขอบคุณมากเลยครับคุณสูงอ่าโอเคครับไม่มีอะไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะ
ฮะ มึงพูดอะไรนะ
อ่าถ้าหากว่า อ่าจำกันได้คือเอเดียนเป็นคนที่มาพากย์เสียงให้ มามาเรื่องอ่า บุปผารุ่นราคานะครับผมอ่าขอบคุณมากเลยแล้วก็
กูเต็มใจมากเลย
เชี่ยแม่งกูโคตรเต็มใจแล้วอ่ะ
แบบดูชุดเอยอะไรเอยแบบมึงสวยมาก คนดูต้องชอบแน่นอนบางที
ไม่พวกแม่งไม่ชอบแน่นอนพวกแม่งไม่ชอบพวกไม่ชอบ
เอ้าบางทีก็คนดูก็อยากให้มึงแต่งแบบนี้บ่อยๆนะใครจะไปรู้
อย่าหวังคลิปนี้คลิปเดียวสงกรานต์เท่านั้น
เนาะคนดู
สงกรานต์ ไม่
บอกให้มันแต่งเยอะๆหน่อย
ไม่มีทาง ไม่มีทางไอ้เหี้ย
ถ้าอยากให้เบสแต่งอีกโหวต
ใช่โบดดันเลยทุกคนดัน
โหวตได้ ดันเลย
ดู
เลย
ดันเลย
หนึ่งแสนดูหนึ่งแสนคนดูหนึ่งแสน
โอเค
หนึ่งแสนเราโหวตกัน ปีนึง
เดี๋ยวเราจะมีชุดใหม่มาด้วยเรากำลังจะสั่งชุดเป็นชุดซิสเตอร์กับชุดแม่ชีหรือชุดบันนี่ดีให้คนดูโหวตไหม
สามชุดว่าจะเลือกชุดไหน
ชุดสามชุดค่ะทุกคนชุดที่หนึ่งก็คือซิสเตอร์เป็นแม่ชีนั่นแหละทุกคนเหมาะกับคนสูงๆอย่างมัน
อ๋อมันก็สูงนะครับผมมันก็สูง
อื ม หรือจะให้เป็นชุดเมดที่แบบอืมโชว์นิดหน่อยโชว์กว่านี้
ไม่ไม่ไม่ คือแบบมันไม่จำเป็นต้องแรกหรอกเพราะว่ากูก็ถ่ายทุกหนึ่งแล้ว
โอเคงั้นก็เป็นชุดเมดยาวก็ได้ชุดที่สอง
แต่ประเด็นคือกูจะใส่ทำเหี้ยอะไร
เอ้า ก็ใส่ให้คนดูดูไง
ไม่ไม่ไม่ดูหรอกคลิปนี้กูว่าไม่ดูส่วนใหญ่จะดูมางานกัน
ขอให้เป็นไปได้กันแล้วกันนะก็อยากให้คนดูโหวตอยู่นะ
ถ้าถึงแสนนะถ้าถึงแสนถ้าคนดูถึงแสนนะถึงแสนแล้วค่อยโหวตไอ้เหี้ย
ก็ได้แล้วแต่
คือแบบผู้หญิงแบบนี้สเปคเลยไม่ไม่ใช่เพราะว่าแบบรูปร่างอะไรนะแต่ผมปิดตาข้างครับ
เบสชอบผู้หญิงที่ผมปิดตานะคะ
เดี๋ยว
ข้างหนึ่ง
ข้างหนึ่ง
อ่ามันบอก
ล่าสุดอ่าล่าสุดตอนที่
โอ้มันสวย
ล่าสุดตอนที่ไปอะไรก็ไม่รู้กับมันนะมันจะมันจะเล่นเด็กซะแล้ว
คนเด็กคนนั้นแบบผมปิดตาข้างหนึ่งไม่โคตรน่ารักอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้จะไปเปล่าวะ
ฮะอะไรนะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออนั่นแหละเออเออนั่น
มันจะเล่นเด็กเหรอจะเป็น
ไม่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 
เป็นเปโดเหรอ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งแจ้งตำรวจอย่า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 ไอ้เหี้ย โอเค
แล้วสรุปนายเอ่อสรุปนายจะใส่ชุดซิสเตอร์ใช่ไหม
คนดูถึงแสนแล้วค่อยโหวตนะน่าจะปีหน้าไม่ไม่รู้สิถ้าถ้ามันไม่ถึงก็ไม่ได้ทำแต่ว่าถ้าถึงก็
ทำเพื่อคนดู
รอปีหน้า
ถ้าพูดถึงเรื่องชุดคอสเนี่ยกูมีนะ ต้องการชุดไหนก็บอกได้ หรือจะใส่ชุด เอ่อกุระดีล่ะน้องฉลาม มีหางด้วย
กล้วยกล้วยกล้วยไม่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 
มีหางด้วยนะแบบสะบัดหางเลย
เราไปตามนมนมนมไหล นมไหลนมไหล
<laughs> นี่นะคะทุกคนนมไหลค่ะ
กูลงทุนเกินโอ้สวย โคตรเหี้ยเลยวะโอเคเขาอ่า
สวยสังหาร
เอาแล้วก็ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้กันด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจแล้วก็ไม่ต้องกดติดตามช่องเหี้ยนี่ไม่มีเหี้ยอะไรให้น่ากดติดตามเลย
แล้วจะขอบคุณมากเลยค่ะ ถ้าทุกคนโหวตให้มันใส่ชุดต่อไป
ดูถึงแสนคนดูถึงแสนโอเค
ก็ใช่ไง
Support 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 ค่ะ
ใช่ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
ดันเลยดันเลย
ถ้าใครกดติดตามขอให้เป็นเกย์โอเคบุย
ชนะสนุกกันไหมเอ่ยกวย เฮ้ย คือแบบ อ่าภาคมังงะดีๆไม่ชอบนะผมมาทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้แม่มอืม ถ้าหากว่าชอบก็ไม่ต้องกดไลค์ <laughs> คือ คลิปนี้ไม่ไม่หวังอะไรมากขอแค่คนดู ถึงหลักร้อยก็พอ ถ้าหากว่าผู้ติดตามหลักพันคนดูไปถึงหลักร้อยโกรธจริงนะบอกไว้ก่อนโกรธจริงนะเออ อืม อ่ะ ถ้าหากว่าใครคนไหนที่สนใจอยากจะเอาไปพากย์ก็สามารถเอาไปพากย์ได้เลยแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่ามีมีกฎอยู่มีกฎอยู่ อ่าเอาวิดีโอไปได้แต่ว่าห้ามเกินสี่นาที สี่นาทีสิบวิห้ามเกินสี่นาทีสิบวิแล้วก็อย่าลืมแฮชแท็ก อ่าช่องผมแล้วก็อันนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขึ้นให้แฮชแท็กสองอย่างนี้แล้วก็ถ้าจะเอาไปอย่าลืมมาพิมพ์คอมเมนต์บอกด้วยว่า อ่าจะเอาไปพากย์ลงช่องนี้มาจาก แอป บ้านนี้ครับผม แบบแอค TikTok แอค YouTube Facebook อะไรก็แล้วแต่อ่าแล้วก็พิมพ์ชื่อช่องแล้วด้วยเผื่อผมจะได้ไปดูใช่ฮะแม่ง <laughs> ถ้าว่ามีใครสนใจทำจริงอ่ะเออ มีก็เฮียแล้วแม่งซับโคตรเร็วเลยเปรต อ่ะ แม่มงั้น ไว้เจอกันใหม่ อ่า ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ ถึง มันไม่ถึงแล้วเว้ย ว่ามันมันถึง มันไม่ถึงอ่ะแสนแสนวิวหรอก เพราะฉะนั้นแล้ว ฮะถ้าถึงก็ค่อยโหวตกันอีกที แต่ว่าไม่มีทางเพราะผมคำนวณไว้แล้ว คำนวณไว้แบบ พิธีพิฐานว่าสุดท้ายแล้วมันไม่ถึง ใครกดติดตามเป็นเกย์
เนี่ย มึงแม่งโคตรเหี้ยเลยสัตว์ มาแล้วนะ สัตว์กูเลยอยู่สัตว์เหี้ยเหี้ย